สวัสดีครับ ผมสุรซ่านะครับคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพู รัสซุกเกอร์นะครับวันนี้เราเจอกันวัน ศุกร์สุดสัปดาห์ที่ 4 กรกฎาคมนะครับซึ่งโปรแกรมฟุตบอลวันนี้เข้มข้นน่าติดตามเยอะมากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของบทวิเคราะห์คลิปนี้นะครับผมจะโฟกัสไปที่ 2 คู่นะครับในฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกและฟุตบอลพรีเมียร์ดิวิชั่นไอร์แลนด์นะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณและก็แนะนำนะครับราย @swn89 เรื่องการเงินมั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างรวมถึงสามารถรับชมฟุตบอลสดฟรีทั่วทุกมุมโลกได้แบบจัดเต็มฝากไว้ที่ราย @swn89 เอาไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับคู่แรกไปกันที่ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกแต่กันที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเดินทางมาถึงรอบก่อนรองชนะเลิศวันนี้ไปกันที่คู่แรกนะครับระหว่างฟลูมิเนนเซ่ทีมลีกบราซิลพบอัล ฮิลาลทีมลีกซาอุดิอาระเบียคู่นี้ถือว่าเป็นบอลถูกคู่เจอกันกำลังมั่นใจนะครับโดยฟลูมิเนนเซ่พลิกเอาชนะอินเตอร์มาได้ฝากอัล ฮิลาลสามารถปราบชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้มาได้ในช่วงต่อเวลานะครับเรียกว่ามั่นใจกันอย่างเต็มที่นะครับแต่ถ้าเจาะลึกรายละเอียดฟอร์มการเล่นแท็กติกลงไปแล้วใน 4 เกมที่ผ่านมาผมมองนะครับว่าฟลูมิเนนเซ่ของกุนซือเรนาโต เกาโชมีความลงตัวมากกว่านะครับแม้ชื่อชั้นศักยภาพของนักเตะจะดูเป็นรองนะครับแต่ภายใต้แท็กติก 4-3-3 หรือว่า 3-5-2 ถือว่าตอบโจทย์ทั้งเกมรุกเกมรับนะครับแดนกลางพวกเขามีแอร์กูเรสห้องเครื่องตัวเก่งคอยคุมนะครับแผงหลังมีติอาโกซินวากองหลังชื่อดังเป็นนายใหญ่และแนวรุกตอนนี้นักเตะอย่างเคมันกาโนกับจอห์นอาริอาสเล่นกันเข้าขานะครับการเข้าทำดุดันหวังผลได้เป็นอย่างยิ่งนะครับเจอกับทางอัล ฮิลาลนะครับซึ่งอาจจะปราบชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้มาได้ก็จริงนะครับแต่ถ้าเจาะลึกรายละเอียดเรื่องของเกมรับพวกเขาค่อนข้างมีปัญหาพอสมควรนะครับแม้วันนี้จะได้ทางฮัสซันอันตัมบักติกลับมานะครับแต่ดูแล้วก็ยังน่าเป็นห่วงนะครับที่สำคัญวันนี้แท็กติกจังหวะรับรอโต้เนี่ยเมื่อเจอกองหลังของฟลูมิเนนเซ่ที่น่าจะเล่นกันแบบรัดกุมไม่ร้อยสูงผมมองนะครับว่าทำให้อัล ฮิลาลเนี่ยจะหาช่องเจาะเข้าไปลำบากนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ดูแล้วสูสีทันกันเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นกับโจทย์นะครับที่เปิดมาให้อัล ฮิลาลนะครับผมบางๆผมมองนะครับว่าฟลูมิเนนเซ่ชั่วโมงนี้สู้ได้ไม่เป็นรองนะครับเชื่อว่าอย่างน้อยจะไม่แพ้นะครับและเผลอครับมีโอกาสเทเต็มด้วยการพลิกเบียดเอาชนะได้ในเวลาปกติเชียร์ฟลูมิเนนเซ่นะครับในคู่นี้ คู่ต่อมาไปกันที่ฟุตบอลลีกยุโรปศึกพรีเมียร์ดิวิชั่นไอร์แลนด์นะครับเป็นเกมระหว่างทางเชลบอนเปิดบ้านพบกับคอร์กซิตี้ชื่อชั้นศักยภาพของทางเชลบอนดูดีกว่านะครับเพียงแต่ว่าชั่วโมงนี้พวกเขาอยู่ในช่วงฟอร์มตกขาลงยาวเกมลุกสุดฝืดนะครับและ6นัดหลังสุดในลีกพวกเขาชนะได้เพียงแค่นัดเดียวนะครับเรียกว่ากำลังเสียความมั่นใจเจอกับทางทีมบ๊วยคอร์กซิตี้นะครับซึ่งเริ่มมีแววกระเตื้องดีขึ้น2นัดล่าสุดพวกเขาไม่แพ้นะครับเกมรับมีวินัยเหนียวแน่นมากขึ้นยิ่งวันนี้มาเล่นนอกบ้านเชื่อว่าจะมาเล่นแบบเน้นรัดกุมเต็มสูบนะครับในยามที่เจ้าถิ่นอยู่ช่วงขาลงเกมรุกค่อนข้างฝืดแบบนี้มาเป็นต่อจำเป็นต้องเอาชนะขาดนะครับผมมองว่าเต็มที่หากชนะเชลบอนจะได้แค่เบียดกันแล้วเผลอๆครับมีโอกาสที่จะทำได้แค่เสมอก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเชียร์ทางคอร์กซิตี้นะครับในคู่นี้วันนี้ครับ2คู่ในคลิปนี้ฟุตบอลที่น่าสนใจประจำคลิปนี้คืนวันศุกร์นะครับเชียร์ฟลูมิเนนเซ่และคอร์กซิตี้ขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยๆไปเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ